ของเรานะครับ Transformer นะครับ บอกเลยว่าใส่เอฟเฟกต์ทั้งเสียงทั้งภาพ
กำลังโหลด
โอ้โห ตอนนี้นะครับ มนุษย์หิมะของเราครับ เริ่มมีอาการโกรธแล้วนะครับ มนุษย์หิมะอยากตอบโต้บ้างแล้ว โอ้โหยิงปืนได้ด้วยยิงปืนได้ด้วย เฮ้ย
ดิ้งดองแดด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นหิมะกันนะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นหิมะกันเหรอครับ
ใช่ครับ
สติดีหรือเปล่า ประเทศไทยไม่มีหิมะนะโกหกใช่ไหมเนี่ย เล่นหิมะไงไหนขอดูหน่อยดิ
นี่ครับ
โอ้นี่เครื่องผลิตหิมะใช่ไหมอ๋อถ้าเปิดเปิดสวิตช์ปุ๊บหิมะจะออกมาจากในนี้
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมต้องเอาน้ำแข็งใส่ไป โอ้โหแล้วดูนะครับ น้ำแข็งเรา
ไข่แดงลูก
มีสามถุงเลย โอ้โห มีอีกลังหนึ่ง นี่อีกลัง
ฮัลโหลไป ไม่ต้องมานั่งเฝ้าดูกินข้าวหรอก
เราจะมาปั้นมนุษย์หิมะกันหน้าบ้านนะครับ
แต่หนูรักพี่เปิ้ลมาก
เออมัวเดี๋ยวก็ตะปบเขี่ยเส้นไปละ
นี่มนุษย์มนุษย์หิมะหรือตัวอะไร
แอบขโมยเส้นไปละ
อันนี้น่าจะเป็นไอ้ตีนโตด้วย
มานี่เลยเอาลงก่อน
ไอ้ เออ ไอ้ตีนโตแล้วก็ไอ้หัวโตด้วย
กินช้า
อืม นี่ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องยืม
กินเกี๊ยวด้วยอืม
รีโมทแอร์นะครับเดี๋ยวเรามาปรับอุณหภูมิประเทศไทยให้เป็นหิมะก่อนนะครับ เปิดรีโมทนะครับ เปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นเมืองหิมะนะครับปี๊บ
เป็นถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูป
โอ้ตอนนี้เริ่มมีหิมะตกลงมาแล้วนะครับ
คลิปครับลูก
อ่า อากาศโอเคแล้ว ปั่นเลยครับเฮียอ่าเดี๋ยวละลายหมดนะครับหิมะของเรานะครับ เดี๋ยวให้คนนี้นะครับ อานัทของเรานะครับ เป็นคนช่วยปั้นนะครับอ่าฐานแรกเสร็จแล้วนี่ข้าวสวยร้อนๆ